คลิปนี้พามาดูคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามครับท่านผู้ชมครับ เกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2024 หลังจากที่ทีมชาติไทยของเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขัน 4 นัดแรก เอาชนะรวดทั้ง 4 นัดมี 12 คะแนน เข้ารอบรองชนะเลิศอาเซียนคัพ 2024 ในฐานะแชมป์กลุ่ม A ส่วนอันดับ 2 เป็นทีมชาติสิงคโปร์มี 7 คะแนน โดยในรอบรองชนะเลิศจะทำการแข่งขันในวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคมนี้ ไทยของเราจะบุกไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์เพราะว่าทีมชาติฟิลิปปินส์เข้ามาเป็นอันดับที่ 2 ซึ่งเขี่ยอินโดนีเซียตกรอบไปนะครับ และนัดที่ 2 ครับ ไทยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ 30 ธันวาคม ก็ติดตามชมติดตามเชียร์ให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราต่อไปนะครับ หลังจากที่นัดสุดท้ายในรอบแรกที่ทีมชาติไทยพลิกกลับมาเอาชนะทีมชาติกัมพูชาไป 3-2 ในบ้าน แอดก็ได้ไปหยิบยกความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามมาให้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งชาวเวียดนามพวกเขาก็ได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยของเรานะครับ ไว้ได้อย่างน่าสนใจ ซึ่งคอมเมนต์อาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็คงไม่เป็นไรนะครับ โดยชาวเวียดนามบางส่วนเขาก็แสดงความคิดเห็นในลักษณะที่อิจฉาทีมชาติไทยของเรา อย่างเช่นคนนี้เขาบอกว่ามันเป็นแค่ความมั่นใจเมื่อต้องเจอกับทีมที่อ่อนแอกว่า ความรู้สึกเหนือกว่า มักจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกสบายใจทำให้เกมดูราบรื่นมาก ในขณะที่แฟนบอลอีกบางกลุ่มนะครับ ก็ชื่นชมแล้วก็มีการเปรียบเทียบฟอร์มของทีมชาติเวียดนามกับทีมชาติไทยของเรา อย่างคนนี้เขาบอกว่าปัญหาคือไทยตามหลังอยู่หลายครั้ง แต่ก็ชนะทุกครั้ง พวกเขาสร้างความมั่นใจและสามารถเอาชนะได้เมื่อมุ่งมั่น พวกเขาชนะทั้ง 4 นัดและยิงได้ 18 ประตู ในขณะที่ทีมชาติเวียดนามไม่สามารถสร้างความมั่นใจได้ ความคิดเห็นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ ชาวเวียดนามคนแรกก็ได้พูดถึงทีมชาติไทยกับทีมชาติกัมพูชานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อมองดูโค้ชชาวญี่ปุ่น 2 คนที่นำสไตล์การเล่นแบบ soft play อย่างกัมพูชาและไทย เราสัมผัสได้ถึงอนาคตที่สดใส ในขณะเดียวกันเราเวียดนามกำลังวิ่งอย่างหนักจนถูกดูดเข้าไปในกำแพง ช่างน่าสับสน ฉันคิดว่าตอนนี้เราคงแพ้อย่างยับเยินกับกัมพูชา จากความคิดเห็นนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาก็ได้เสริมว่าคุณจะขออะไรจากโค้ชชาวเกาหลีใต้ได้อีก ลองดูที่เกาหลีสิ ที่ซึ่งเหล่าดาราใช้ความแข็งแกร่งในการเล่น แล้วคุณจะเข้าใจว่ามันแตกต่างอย่างมากจากสไตล์การเล่นที่สวยงามของญี่ปุ่น จากนั้นครับคนต่อมาเขาก็ได้ตอบต่อไปว่าปัจจุบันเกาหลีเล่นฟุตบอลแตกต่างออกไป พวกเขาทั้งคู่มีทักษะและความแข็งแกร่ง ไม่ใช่การวิ่งไปมาแบบเมื่อ 20 ปีก่อน เวียดนามยังจ้างโค้ชชาวญี่ปุ่น ชื่อมิอุระด้วย ในเวลานั้นเขามีทีมที่มีเทคนิคดี และมีผู้เล่นจากฮองอันยารายหลายคน แต่กลับเลือกที่จะเล่นด้วยพลังและบอลยาว คุณก็คงทราบผลแล้วว่าเป็นอย่างไร ดูเหมือนว่าฟุตบอลเวียดนามจะไม่ประสบความสำเร็จเมื่อต้องร่วมมือกับญี่ปุ่น ส่วนคนต่อมาครับเขาบอกว่าแม้ว่าเวียดนามจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้ ฉันก็เดาว่าเวียดนามจะแพ้ไทย ในความคิดเห็นของฉันในบรรดาทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ เวียดนามเป็นหนึ่งในทีมที่แย่ที่สุดไม่มีกลยุทธ์ใดๆ ทุกคนเล่นเพื่อตัวเอง เหมือนทีมสมัครเล่น ความหวังอยู่ที่ไหน สมาคมฟุตบอลเวียดนามควรมองหาโค้ชทีมชาติ ในขณะที่คนต่อมาได้เสริมต่อไปว่าโค้ชชาวเวียดนามอาจไม่สามารถขอเป็นเด็กเก็บบอลในเกาหลีได้ การจัดทีมนั้นลอกเลียนแบบมาจากนายปาร์คและทูซิเย การเล่นนั้นไม่เป็นระเบียบ มีเพียงการโยนบอลยาวแบบสุ่ม นักเตะเตะแบบส่งเดชและทักษะส่วนตัวของพวกเขาก็แย่ แต่พวกเขาภูมิใจที่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าชาวเวียดนามคนต่อมาครับคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แปลกที่เวียดนามเล่นแบบเอาตัวรอดด้วยการเปลี่ยนตัวผู้เล่นชุดใหม่ทั้งหมด แต่ก็ยังชนะได้ 4-1 แต่แฟนๆวิจารณ์ไม่ดีว่าเล่นสับสนไม่มีทิศทางและเล่นแบบชาวบ้าน แต่เมื่อไทยเล่นไม่ดีและเอาชนะกัมพูชาได้ 3-2 ที่บ้าน พวกเขาก็บอกว่าใช้ตัวผู้เล่นชุด C และชุด D ซ่อนไพ่และเก็บพลังเอาไว้มันแปลกจริงๆจากความคิดเห็นนี้คนต่อมาก็ได้ตอบกลับไปว่าลาวก็ทำได้ดีในการเปรียบเทียบกับกัมพูชา ในทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติกัมพูชามีการพัฒนามากขึ้น เพียงแต่ว่าไทยแข็งแกร่งเกินไปจึงชนะได้ง่าย หากทีมอื่นพบกับกัมพูชา การเสมอกับกัมพูชาคงเป็นเรื่องยาก อีกคนครับเขาก็เสริมต่อว่า ปัญหาคือไทยตามหลังอยู่หลายครั้ง แต่ก็เอาชนะทุกครั้ง พวกเขาสร้างความมั่นใจและสามารถเอาชนะได้เมื่อมุ่งมั่น พวกเขาชนะทั้ง 4 นัด และยิงได้ 18 ประตู ในขณะที่เวียดนามไม่สามารถสร้างความมั่นใจได้ จากนั้นคนต่อมาก็ได้ตอบต่อว่าการเห็นผลลัพธ์เป็นเรื่องแปลก แต่การดูฟุตบอลจะเข้าใจ ส่วนคนต่อมาได้เปรียบเทียบทีมชาติเวียดนามกับทีมชาติไทยว่า ประเทศไทยมีแผนการเล่นทั้งแบบทีม C และทีม D หากทีมชาติไทยตามหลัง หรือแพ้ก็จะปรับรูปแบบการเล่นทันที ในขณะที่เวียดนามวนเวียนอยู่หน้ากรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้าม คนถัดมาครับเขาบอกว่าในขณะที่พวกเขาตามหลังจะเห็นว่าพวกเขาตื่นตระหนก แต่ก็ยังจัดระเบียบเกมอย่างใจเย็น แม้กระทั่งการเอาประตูกลับคืนมา ดูจากตัวเลขแล้วไทยยิงได้ 18 ประตู เสีย 4 ประตู ตอนนี้เวียดนามยิงได้ 6 ประตู ยังไม่ถึงครึ่งของประตูด้วยซ้ำและนั่นคือรายชื่อผู้เล่นหลักที่มีสตาร์ทั้งหมด ความคิดเห็นคนต่อมาครับเขาก็ได้พูดถึงทีมชาติไทยกับทีมชาติกัมพูชาว่าเสียประตูตั้งแต่ 1 ลูก จากนั้นก็ตามตีเสมอทันที 1 นาทีต่อมานำ 3-1 ต้องเรียกว่ากล้าหาญและมั่นใจ จากเม้นนี้คนต่อมาก็เสริมว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ไทยไม่ได้แข็งแกร่งเลย ก่อนหน้านี้ไทยมีเกียรติศักดิ์และตอนนี้มีชนาธิปธีราทรซึ่งเป็นคนที่เก่งที่สุดของประเทศไทยอยู่แล้ว ในแง่ของคลาสไทยยังเหนือกว่าเวียดนาม โดยเฉพาะในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาของปาร์คฮังซอ ไทยดีกว่าอย่างแน่นอน เราต้องขอบคุณการจากไปของปาร์คฮังซอ ถือเป็นพรสำหรับวงการฟุตบอลเวียดนาม จากนั้นครับคนต่อมาก็เสริมต่อไปอีกว่า มันเป็นแค่ความมั่นใจเมื่อต้องเจอกับทีมที่อ่อนแอกว่า ความรู้สึกเหนือกว่า มักจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกสบายใจทำให้เกมดูราบรื่นมาก ชาวเวียดนามคนต่อมาครับเขาก็ได้พูดถึงทีมชาติไทยว่าทีมสำรองของทีม C ยังแข็งแกร่งเกินกว่าที่กัมพูชาจะรับมือได้ โดยรอรับความท้าทายที่ยากขึ้นจากรอบรองชนะเลิศก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นใจทีละก้าวในการเดินทางเพื่อคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน จากความคิดเห็นนี้ครับ คนต่อมาเขาก็ได้ตอบกลับว่า มันแปลกที่ในประเทศของเขาคิดถึงฟุตบอลโลกในปี 2030 แต่ก็ยังมีแฟนบอลชาวไทยบางคนที่อยากให้ได้แชมป์อาเซียน AFF ครับ จากนั้นครับเจ้าของเมนต์เขาก็ตอบต่อไปว่า ปี 2024 ไม่มีทัวร์นาเมนต์ให้มุ่งหวังอีกแล้ว การใช้ทีม C คว้าแชมป์ AFF ครับ ถือว่าไม่เลวเลย และคนถัดมาเขาก็ตอบกลับว่า ทุกครั้งที่ไทยเสมอ หรือชนะทีมที่อ่อนแอกว่า ทีมไทย C และทีมไทย D จะปรากฏตัวขึ้น ส่วนทีมไทย A ไม่รู้ว่าไปเล่นทัวร์นาเมนต์ไหน ส่วนอีกคนเขาบอกว่าไทยยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคาดว่าจะได้รองแชมป์ในปีนี้ ในขณะที่คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีม A กำลังยุ่งอยู่กับการค้นคว้าวิธีการเข้ารอบคัดเลือกรอบที่ 3 เลยส่งทีม C เข้ามาแทน แปลกที่ถ้าพวกเขาคุ้นเคยกับรอบคัดเลือกรอบที่ 3 และใกล้จะได้ตั๋วเพลย์ออฟแล้ว พวกเขาคงเข้าใจว่าทำไมถึงโดนบ่น แต่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะได้เลยแม้แต่นัดเดียว ในการเล่นฟุตบอลโลก 2 สมัยติดต่อกัน และไม่เก่งเท่าเวียดนาม และอินโดนีเซีย แต่แฟนๆก็ยังวิจารณ์พวกเขาอยู่ นี่มันเพ้อเจ้อเกินไปหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าทีมไทยแปลงร่างได้ดีมาก ชนะคือทีม A แพ้และเสมอคือทีม C และทีม D และต่อมาครับเขาบอกว่าในช่วงท้ายของการแข่งขันในปีนี้ไทยแลนด์ยังสามารถคว้าแชมป์ได้เป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน แต่แฟนบอลชาวเวียดนามจำนวนมากไม่ยอมรับและยังคงมีความคิดที่ผิดอยู่ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาครับ ดูและดูแสดงความชื่นชมต่อกษัตริย์ไทยด้วย การเล่นของเขาแสดงให้เห็นว่าคู่ต่อสู้เป็นใคร ไทยคือระดับที่สูงกว่า ส่วนอินโดนีเซียกำลังเดินตาม ความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่าพูดอย่างยุติธรรม กัมพูชาเล่นเกมรุกได้เฉียบคม และเป็นระบบมากกว่าเวียดนาม ถ้าเวียดนามพบกับไทย และยิงได้ 2 ประตูเหมือนกัมพูชา ก็คงจะเป็นเกมที่พลิกผันครั้งใหญ่ ฉันรักทีมชาติเวียดนามเสมอ จากเมนนี้ครับคนต่อมาก็ได้ตอบกลับว่าทุกแมตช์ที่เวียดนามเล่นกับไทย เวียดนามจะเจอแต่ฝันร้ายตลอด พวกเขากลัวไปหมด ไม่กล้าเล่นเกมรุก แต่กลับต้องการยิง 2 ประตู บางทีเราควรแปลงสัญชาติให้มากกว่านี้ เพราะผู้เล่นต่างชาติไม่รู้ว่าคนไทยคือใคร จึงไม่ต้องวิตกกังวล คนถัดมาครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับกัมพูชาที่ลดช่องว่างคะแนนฟุตบอลเมื่อเทียบกับระดับภูมิภาคได้ เวียดนามที่ลงเล่นกับไทยตอนนี้จะชนะก็ต่อเมื่อโชคช่วย หรือแพ้แบบเฉียดฉิว เช่นเดียวกับกัมพูชา ความคิดเห็นถัดมาไทยแลนด์ยังสามารถเอาชนะกัมพูชาด้วยทีมสำรองทั้งหมด แต่ถ้าเวียดนามมีทีมสำรองทั้งหมดก็ไม่น่าจะเสมอกัน ความคิดเห็นถัดมาครับ ฟอร์มการเล่นของกัมพูชาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เกมรุกของไทยดีขึ้นหลังจากจบรอบแบ่งกลุ่ม แต่เกมรับของพวกเขามีปัญหา เวียดนามรู้วิธีที่จะฉวยโอกาสและจะทำประตูได้ดี ฉันรู้สึกว่าไทยจะไม่ได้แชมป์ในปีนี้ ความคิดเห็นถัดมาครับ ประเทศไทยเป็นทีมที่ดีที่สุดในกลุ่มอย่างแน่นอน ไม่มีแรงจูงใจในการเล่นเลย และในวงการฟุตบอลการตามหลัง 1 หรือ 2 ประตูเป็นเรื่องปกติ ในขณะที่ยังมีเวลาเหลือมากเกินไปในการแข่งขัน ประเทศไทยมีความสามารถมากเกินพอที่จะทำประตูต่อเนื่องกับทีมต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นการทำประตูนำหน้าของกัมพูชาจึงเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ เท่านั้น และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับที่ได้เข้ามาพูดถึงทีมชาติไทยของเรา หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ คอมเมนต์นี้ก็อาจจะมาช้าหน่อย แต่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของแอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ